หนุมานชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา พลังช่างมหาศาลเนื้อจักรวาลและพระสุธา เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา ครั้นมีสี่กรเมื่อไหร่สนุกเหลือใจละเมื่อนั้นละว่า หนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ สนุกที่สุดคลื่นเพลงเฮฮา อ๋ออ๋อเอย
สวัสดีครับเพื่อนๆของเชยเชย channel รอบนี้พบกับ หนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ครับ ในปีพ.ศ. 2517 ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นพร้อมกับท่าเตียน ซึ่งต้องบอกว่าท่าเตียนเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาก่อน เป็นหนังของคุณอาสมโพธิ์ แสงเดือนฉายหรือว่าไชโยภาพยนตร์ครับ และหลังจากนั้นพอทำมาปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเป็นความร่วมมือฮะจากทางซึบุรยาและไชโยภาพยนตร์ในความร่วมมือในการที่แกไปเรียนถึงญี่ปุ่น ช่วงนั้นแกอายุ 29 ปี ดังนั้นแกเลยคิดว่ามันควรจะต้องทำหนังอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งวันนี้เชยเชย channel จะมาเล่าในมุมของเชยเชย channel กับหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากการเล่าเรื่องราวของหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ของรีวิวทั่วไปครับ ในภาพรวมของหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์เนี่ยในปี 2517 หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ได้คุยกับคุณอาเนี่ยประมาณเริ่มต้นเลยนะก็คือประมาณ 200,000 บาทโดยประมาณ แต่ไม่นับในเรื่องของการไปแปลงเทปแปลงเสียงต่างๆนะครับ ซึ่ง 200,000 บาทเนี่ยทำรายได้ที่โรงหนังเฉลิมกรุงฉายโรงหนังเดียวเลยนะ ใน 3 วันแรกเนี่ยทำรายได้ไปประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 บาท และพอครบ 7 วันทำรายได้ไปถึง 1,360,000 บาทครับ หักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วด้วย นี่ฮะ ข้อมูลจากคุณอาเลยนะครับ 1.3 ล้านบาท โอ้โห ถามว่ารายได้ถ้าเทียบกับปัจจุบัน ประมาณ100 ล้านนะครับ ทำไม100 ล้านอ่ะเล่าบรรยากาศให้ฟังครับตอนนั้นเชย เชย channel อายุประมาณ6 ขวบด้วยกันนะฮะเชย เชย channel เนี่ยอยู่ที่บ้านนอกเห็นรถโรงหนังที่เป็นรถสองแถวเนี่ยแล้วก็มีป้ายเป็นหนังกลางแปลงนะฮะแล้วก็เป็นป้ายโปรโมทหนังหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์เนี่ยแล้วก็วิ่งผ่านไปแล้วก็เป็นเด็กแล้วก็วิ่งตามไปดูแบบมันตื่นเต้นมากอะว่าเฮ้ยตอนนั้นหนังยอดมนุษย์เข้าใหม่ๆแล้วหนุมานเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรได้ยังไงแล้วมันเป็นโปสเตอร์สมัยนั้นที่ขึ้นรถแห่นะฮะจะเป็นโปสเตอร์ที่เป็นภาพวาดสีน้ำมัน เด็กๆก็จะวิ่งตามกันและที่สำคัญคือเชยเชยหน้าตอนนั้นยังเด็กมาก6 ขวบไม่มีตังค์ครับไม่ได้ไปดูที่โรงหนัง ไม่ได้ไปดูโรงหนังนะฮะแล้วตอนนั้นค่าตั๋วหนังเท่าไหร่รู้ไหมฮะ5 บาทครับ ตั๋วหนังย้ำนะว่า5 บาท ตั๋วหนังณวันนั้น และในสมัย 2517 เนี่ยนะครับถึง 18 ในช่วงที่หนังฉายเนี่ย ราคาตั๋วหนังเนี่ย5 บาทคือหนังที่เป็นหนังเดี่ยวแต่เขามีหนังควบครับหนังควบก็คือหนังคู่ที่อยู่ในโรงเดียวกันเป็นโรงหนังมือสองแล้วก็สามารถฉายหนังวน2เรื่องพร้อมกันราคาตอนนั้นอยู่ประมาณ7หรือ10 บาทโดยประมาณ เฉยๆก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูหนังในช่วงนั้นแต่ไม่ได้ดูครับหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ไม่ได้ดูได้ไปดูที่หนังกลางแปลงบรรยากาศของหนังกลางแปลงของเด็กสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่อลังการมากครับลองนึกภาพนะครับบรรยากาศก็คือว่ามันจะเป็นจอขึงใหญ่ๆประมาณ10 กว่าเมตรน่ะแล้วก็จะมีเด็กบ้านนอกผู้เฒ่าผู้แก่มาปูเสื่อดูแล้วก็มีเครื่องฉายหนังเป็นหนังฟิล์มเขาจะหมุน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 แล้วก็ภาพโอ้โหว่าง่ายข้าคือหนุมาน เราคือเจ็ดยอดมนุษย์มาช่วยเจ้านะอะไรประมาณนี้มันก็ภาพออกมาแล้วเราก็นั่งดูคนพากย์ไปและบรรยากาศข้างๆฮะก็เป็นการขายพวกขนมว่าวขนมไทยสมัยก่อนพวกขนมโบราณโบราณเป็นพวกกล้วยทอดข้าวเกรียบทอดอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งเด็กสมัยนั้นจะเป็นความทรงจำที่ดีมากไม่ได้มีป๊อปคอร์นไม่ได้มี เป๊ปซี่หรือโค้กเหมือนสมัยนี้ไม่มีครับไม่มีบาสเกตอะไรต่างๆไม่มีแต่นี่คือบรรยากาศของเด็กสมัยนั้นบรรยากาศดีมากๆแต่ประเด็นที่จะเล่าวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่โชว์อยู่ด้านหน้าเนี่ยนั่นขวามือเชยๆเคยรีวิวไปแล้วว่านี่คือหัวหนุมานที่ใช้ได้มาด้านซ้ายมือยังไม่เคยโชว์เลยครับนี่คือหัวของยอดมนุษย์ อุลตร้าแมนครับและมีหัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็คือเซเว่นนะฮะเอาไว้แต่เรามีหัวใหญ่เซเว่นอยู่ด้านหลังนะครับก็ใหญ่เกินไปพื้นที่ไม่พอก็เลยเอาไอสลักเกอร์ของอุลตร้าแมนเซเว่นมาด้วยนี่ครับไว้ใส่ตรงหัวนี่แหละครับเซเว่นนอกจากนั้นก็ยังมีหัวของ อะไรเนี่ย ทาโร่เหาะไปก่อนแล้วครับไม่เป็นไรอารมณ์นะว่ากันไปนอกจากนี้จะมีฮะทาโร่พูดถึงทาโร่ก็นี่เลยครับ อุลตร้าแมนทาโร่นี่หนังหัวตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของอุลตร้าแมนจำได้นะครับจะมีขายครั้งแรกครั้งเดียวที่เมืองทองธานีกับ อุลตร้าแมน Live Show และอุลตร้าแมน 4D ครับแต่ตอนที่มาขายคือ Live Show ตอนนั้นหัวน่าจะประมาณตอนนั้นน่ามาสัก900หรือ 1,100 โดยประมาณนะครับก็ใส่ได้เลยนี่ฮะใส่เข้ามาปึ้ง นี่คืออุลตร้าแมนทาโร่หัว1:1ครับ หลังจากนั้นเราก็ยังมีหัวอุลตร้าแมนที่เป็นหัวที่เป็นลายเซ็นจากคุณอาสมโพธิ์แสงฉายเจ้าของหนังหนุมานพบ7ยอดมนุษย์นี่เองนี่ครับเนี่ยมีลายเซ็นอยู่ด้านข้างเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันตรงนี้กัน มาเล่าเรื่องหนังก่อน ตำนานของหนุมานพบ7ยอดมนุษย์เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วหลายๆคนเคยไปดูแล้ว แต่ดูใน YouTube หรือในคลิปดูในวิดีโอจากไทก้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ทุกคนพอสรุปได้ว่าก็คือมีโจร3คนเป็นโจรชั่วร้ายมาตัดเศียรพระและโกะเนี่ยกับเพื่อนๆนะฮะกำลังลำอยู่ในวัดแห่งหนึ่งแล้วไปเจอเจ้าโจรนี้จึงเข้าไปห้ามโจรโจรตัดเศียรพระขึ้นรถจี๊ปโจรก็3คนขึ้นรถจี๊ปไปแล้วปั๊บเนี่ยแล้วปรากฏโกะก็เกาะรถจี๊ปโจรไม่ยอมไม่ทำไมไม่ยอมออกไปสิแกไอ้เด็กน้อยถีบไปก็หล่นแล้วโจรแม่งยิงปึ้งกลางหน้าผากโกะหล่นลงไปปึ้งนอนตายเลย โจรก็หนีไปปรากฏว่าหนังก็อย่างที่ว่าฮะเป็นการรวมกันระหว่างทางซึบุระยะเจ้าแม่อุลตร้าฉากนี้มาจากของอุลตร้าแมนทาโร่เจ้าแม่อุลตร้าก็เห็นโอ้โหเจ้ามีความดีอ่ะต้องเป็นเสียงผู้หญิงสิ เจ้ามีความดีดังนั้นเราจะชุบชีวิตเจ้าให้เป็นหนุมานเจ้าแม่อุลตร้าก็เอามือยื่นมาจากนอกโลกภาพนี้สวยมากตอนเด็กๆจะประทับใจมากกับภาพนี้นะฮะถ้าหลายคนดูตอนสมัยหนังกลางแปลงนี่ยื่นมาปื๊ดแล้วก็จับเจ้าโกะเจ้าโกะนี่เป็นเด็กหัวจุกนะครับหยิบขึ้นมาแล้วออกเจ้าโกะมานอนเป็นฉากตัดกับอุลตร้าแมนเรียงรายทั้ง6ตัวเรียงรายแล้วก็ชุบชีวิตให้เป็นหนุมานหนุมานก็โผล่มาบึ้ง เป็นที่มาของหนุมานและเรื่องราวก็ไปกันไกลเลยฮะเรื่องนี้ก็มีเรื่องของสีเผือกสีสุยา สีเผือกกับสีสุยาเนี่ยเป็นฉากเปิดด้วยซ้ำสองท่านนี้เป็นศิลปินที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านเป็นตลกที่อมตะครับจะมีสีเผือกสีสุริยาคุณเทพเทียนชัยมาจนถึง รุ่นหลังๆไล่มาซึ่งสองท่านนี้เป็นตลกนี่ปรมาจารย์เลยก็จะมาพูดถึงโลกร้อนโอ้เหงื่อโต้ร้อนจังเลยแห้งแล้งไปหมดเลยแล้วก็ไล่เข้ามาถึงการไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆจนมาถึงดร.วิสุทธ์ซึ่งเป็นด็อกเตอร์แสดงโดยคุณยอดชายเมฆสุวรรณทรงผมคล้ายๆกันเนี่ยฮะเนี่ยอุ้ยเข้าตาเลยนะครับเนี่ยเชยเชย channel พยายามจะทำให้ผมเหมือนกับคุณยอดชายนะประมาณนี้ให้เหมือนกันและก็จะมีคุณมาริสาก็คือแสดงโดยคุณภาวนาชนะจิตครับซึ่งเป็นขวัญใจไข่มุกเอเชียในยุคนั้นเลยทั้งสองท่านก็เป็นดาราไทยยอดนิยมครับแล้วก็เป็นเรื่องราวดร.พิสุทธิ์ทำอะไรต่างๆก็จนมาเป็นหนุมานแล้วก็มาเจอกับยอดมนุษย์แล้วไข่จูก็ขึ้นมาแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าไฮไลท์ของเรื่องนี้จริงๆที่ไม่มีใครเคยพูดถึงคือ หนังหนุมานพบ7ยอดมนุษย์เป็นเรื่องที่คุยเกี่ยวกับโลกร้อนครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวได้ยังไง ในหนังเรื่องนี้นะครับมีการขอฝนจากโลกร้อนหรือความร้อนที่เมืองไทยในสมัยนั้นปี 2517 ถึง 3 ครั้งด้วยกัน 3 วาระด้วยกัน 1. เริ่มจากดร.วิสุทธิ์ คุณยอดชายเมฆสุวรรณก็สร้างจรวดขึ้นมาปึ้งจรวดขึ้นมาแล้วก็ยิงขึ้นไปปึ้งขึ้นไปนะฮะเพื่อให้ฝนตก นี่คือที่มาที่ไปดร.วิสุทธิ์ครับ ซึ่งเขาไปต่อเรื่องของหนุมานพบห้าไว้เอ็มแดงเลยนะ2ครับก็คือโก๊ะนั่นเองครับที่มาของโก๊ะก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาฝนไม่ตกหน้าแล้งแห้งแล้งนี่เขาจะแห่นางแมวแต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเขาจะเป็นยุคสมัยของคุณสมโพธิคุณสมโพธิเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวที่เป็นโก๊ะใส่หัวหนุมานเนี่ยแล้วไปแห่ร้องลำเต้นลำอะไรต่างๆที่มีคนเยอะแยะเด็กๆเยอะนี่คือเรื่องจริงครับเป็นเรื่องที่คุณสมโพธิตอนเด็กทำแบบนี้จริงๆเป็นการละเล่นสมัยนั้นปรากฏว่าครั้งที่2รอบ2ในการขอฝนก็คือโก๊ะก็ใส่หัวแล้วไปไล่ลำร้องเพลงกับเพื่อนๆเพื่อขอฝนมันแห้งแล้งสมัยนี้อาจจะเป็นแห่นางแมวใช่ไหมฮะ ตัวที่3ก็คือตอนเป็นหนุมานครับ หนุมานเนี่ยเห็นว่าเมืองไทยนี่ร้อนมากหนุมานเหาะไปถึงนอกโลกเพื่อไปคุยกับพระอาทิตย์พระอาทิตย์ในหนังก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังขี่เขาเรียกเหมือนรถที่เป็นรถในโบราณคดีท่าน ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยโลกมันร้อนเหลือเกินท่านถอยไปหน่อยเถอะทั้ง3วาระนี้เป็นเรื่องเดียวกันก็คือทำอย่างไรให้ฝนตกเพื่อลดโลกร้อนครับนี่คือไฮไลท์หลักของหนังเรื่องนี้ครับคือสิ่งที่เป็น vision ที่ทางคุณอาสมโพธิแกมองมาตั้งแต่ปี 17นะ40 กว่าปีเนี่ยฮะจนถึงปัจจุบันโลกร้อนที่เกิดขึ้นมานานแล้วปกติหนังญี่ปุ่นคืออุลตร้าแมนในยุคนั้นนะ จะมีการต่อสู้ก็ต่อเมื่อไคจูหรือเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยลุกขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มาพังบ้านพังเมืองตึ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 งเยอะแยะหมดเลยแล้วอุลตร้าแมนก็โผล่ลงมาปึ้ง ปล่อยแสง อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งฉายแสงอะไรก็ว่าไป ซึ่งเกิดจากการต่อสู้และการทำลายข้าวของก่อน แต่ในเรื่องนี้มีเอ๊ะอยู่นิดหนึ่งว่าเอ๊ะ ก็เคยไปนั่งดูเหมือนกันว่าตกลงไคจูเหล่านี้ เขาทำอะไรผิดวะ มันมีคำถามนะ ลองไปดูครับ ไคจูเหล่านี้มี5ตัวด้วยกันโกโวล่าอะไรต่างๆที่อยู่ในหนังของอุลตร้าแมนแหละแต่เขาเกิดจากด็อกเตอร์วิสุทธ์ครับจริงๆตัวร้ายเรื่องนี้ไม่ใช่ไคจูนะครับตัวร้ายเรื่องนี้คือด็อกเตอร์วิสุทธ์นะฮะถ้าดูดีๆด็อกเตอร์วิสุทธ์เนี่ยก็คือเขาปล่อยจรวดลำแรกเพื่อให้ฝนตกมาประสบความสำเร็จครับแต่เขาอยากจะปล่อยลำที่2ต่อซึ่งมีการห้ามไปแล้วว่าอย่าปล่อยเลยนะเพราะไม่สมบูรณ์ไอตัวจรวดตัวนี้ที่จะพุ่งขึ้นไปเนี่ยเขาก็ปล่อยเลยเขาไม่สนใจใคร ข้าเก่งประมาณนี้ปรากฏว่า เกิดระเบิดตึ้ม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 ขึ้นหมดเลยในหนังระเบิดออกมาหมดเลยอ้าว แล้วความระเบิดตรงนี้ก็ไปกระทบกระเทือนกับพื้นดินครับทำให้พื้นแยกออกมาแยกออกมาแยกออกมาเหมือนหนังทุกวันนี้ก็อดซิลล่าก็โผล่จากดินเกิดจากสารเคมีเกิดจากรังสีอะไรก็ว่าไป และ ไคจูเนี่ยและไคจูก็เกิดขึ้นมาเหมือนกันขึ้นมา5ตัว ถ้าดูหนังดีๆไคจู5ตัวเข้าไปยืนนิ่งๆแล้วหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา5ตัวไม่รู้จะทำอะไรฮะแต่ไอตัวที่มันระเบิดตึ้งตึ้งตึ้งมันไม่เกิดจากไคจูนะ มันเกิดจากผลงานของเตอร์วิสุทธ์ครับดร.วิสุทธ์ที่ทำให้ระเบิดขึ้นไปแล้วไคจูก็ทำท่างงๆว่าเอ๊ะ เอามาทำอะไรวะประมาณนี้เอามาทำอะไรวะเอ้า ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่หนุมานก็พุ่งออกไปเลยนะครับไปปราบเหล่าสัตว์ประหลาดไคจูอันนี้ก็ทำให้เอ๊ะอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ เขาทำอะไรผิดอ่ะ ไม่เป็นไรเอ้าหนังเด็กสมัยนั้นก็ต้องประมาณนี้พอหนุมานเข้าไปสู้จุดเด่นที่ดีมากๆสำหรับเชยเชย Channel คือการสร้างหนุมานคือชุดครับ สังเกตให้ดีนะครับหนุมานที่อยู่ด้านขวามือในชุด ชุดที่เป็นการออกแบบที่พิเศษมาก จะมีนักแสดงทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นในการใช้แสดงและก็หัวหนุมานเนี่ยทำไว้ทั้งหมดหลายหัวมากแต่ละตัวแต่ละตัวเขาจะทำบล็อกเท่ากับหน้าจะเป็นบล็อกเข้าหัวเต็มตัวเลยอันนี้อาสมโพธิเล่าให้ฟังแล้วก็ในขณะเดียวกันชุดที่ทำเนี่ยจะเป็นชุดแบบผ้าหนามาก เชยเชย Channel ได้เคยไปที่โรงถ่ายที่ อยุธยานะครับปรากฏว่าเราได้เห็นชุดเก่ามากรวมทั้งหัวที่เก่าเป็นกรอบเลยนะฮะแล้วปรากฏว่าชุดเนี่ยหนาเป็นชุดสีขาวแล้วก็มีลายสักเหมือนลายบนหัวหนุมานอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เวลาที่เขาแสดงต่างๆมันเหมือนเป็นเนื้อผ้าซึ่งไม่ใช่เนื้อหนังเหมือนกับของอุลตร้าแมนอุลตร้าชุดประดาน้ำแต่หนุมานไม่ใช่หนุมานเป็นผ้าหนาๆซึ่งเวลาเขาแสดงกางแขนหรือพับข้อมือภาพออกมาสวยมากและด้วยสรีระของหนุมานเนี่ยเป็นหนุมานที่สูงใหญ่ท้วมๆและหัวก็ใหญ่จึงออกมาได้ดูดีมากๆเป็นการออกแบบหนุมานที่ดีมากๆเลยอันนี้ชื่นชมมากๆครับแต่เนื้อหาในช่วงนี้เป็นเรื่องที่แปลกก็ตรงที่ว่าหนุมานก็ออกไปสู้กับไคจูทั้งห้าสู้เต็มที่สู้นู่นสู้นี่สู้ไปสู้มาสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ก็โดนแช่แข็งค้างเอาไว้ นะฮะปรากฏว่าไม่รู้เหมือนกันอุลตร้าแมน6มาจากไหนก็เหาะไปเลยนะครับเหาะมาเป็นบล็อกเลยเคยเห็นที่ถ้าเกิดใครไปที่โรงถ่ายของคุณอาสมโพธิเนี่ยจะเห็นบนหลังคานะครับตรงห้องที่เป็น museum เนี่ยจะเป็นอุลตร้าแมนทั้ง6ตัวเหาะอยู่นั่นคือบล็อกนั้นนะครับเป็นบล็อกที่ถ่ายมาเป็นบล็อกแบบแข็งๆแล้วก็ถ่ายแล้วก็เหาะมาพอเหาะมาทั้ง6ตัวปั๊บกระโดดลงมาปึ้งแบ่งเป็น3 3 3ตัวก็คือมาสู้กับไคจู3ต่อ5อีก3ตัวก็ไปช่วยหนุมานนะครับพอเกราะอะไรออกปั๊บมีพระพายลมเข้าปากมาหนุมานก็กลับมาสู้ได้และหนุมานก็มีจุดขายก็คือนี่ครับกริช นี่ฮะที่เป็นสามง่ามนี่แหละครับกริชสามง่ามสามารถเสกให้เป็นกระบองประมาณว่าเหมือนกับนี่ฮะว่ายเหมือนกับทั้งหมดก็คือยักษ์วัดแจ้งเลยเป็นกระบองยักษ์วัดแจ้งเลยถ้าดูให้ดีเป็น prop เดียวกันเลยนะเหมือนมากเลยนะเป็น prop เดียวกับยักษ์วัดแจ้งในหนังท่าเตียนเลยครับ นะแล้วก็เอามาสู้มาตีมาตีตีเป็นเบสบอลเลยตีไปตีมาสุดท้าย กาเมล่าเจ้าตัวสุดท้ายทุกตัวตายหมดเนี่ยเหลือหนึ่งตัวกาเมล่าอันนี้เป็นภาพที่ มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะที่อุลตร้าแมน6ตัวหนุมาน1ตัวรวมทั้งหมด7ตัวลุมกาเมล่าตัวเดียวที่ไม่ได้ไปทำร้ายใครเลยแล้วก็วิ่งหัวซุกซุมอย่างกับแมวเลยฮะวิ่งปุ๊บไปสุดท้ายก็เปลี่ยนจากตัวกริดกลายเป็นตัวโค้งๆอ่ะคล้ายๆกับเป็นอะไรคมๆสักอย่างหนึ่งปล่อยแสงออกไปก็ผ่ากาเมล่าผ่าครึ่งระเบิดตึ้มออกมานะพอตายไปเรียบร้อยปั๊บหนุมานก็ฉากที่สวยที่สุดคือฉากนี้ครับก็คือฉาก Twilight Show พระอาทิตย์กำลัง โพล้เพล้สีส้มๆสวยๆแล้วก็มากอดกันแสดงความยินดีก็ขอบคุณและก็ลาจากกันไป ถ้าถามว่าในภาพองค์รวมนะหนังเรื่องนี้หนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์เนี่ยเป็นหนังที่ประทับใจมากกับเด็กใน วัยยุคนั้นแล้วก็ยังได้รางวัลมากมายเซอร์รานันชอก็เข้ามาติดต่อคุณอาสมโพธิเพื่อขอหนังเนี้ยไปฉายที่ฮ่องกงและทั่วโลกโอ้โห สุดยอดนะฮะหนังเรื่องนี้แต่ในเนื้อหาก็อย่างที่บอกครับก็คือเป็นระหว่างยอดมนุษย์สู้กับเจ้าไคจูสัตว์ประหลาดโดยเอาวรรณคดีไทยรามเกียรติ์เข้ามาผสมผสานอันนี้เป็นพลิกหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นคนอายุ 19 จากคุณอาสมโพธิสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมานี่สุดยอดจริงๆครับอันนี้ขอชื่นชมครับคราวนี้กลับมาที่เนื้อหาครับว่าสิ่งที่เชย Channel เล่าเรื่องไปแล้ววันนี้มาโชว์อะไรให้ดูนี่แหละครับหัวอุลตร้าแมน เอาเริ่มจากอุลตร้าแมนนี่ก่อน นะครับ ในนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นลายเซ็นของคุณอาสมโพธิ์ แสงเดือนฉายครับ เป็น sizing แบบ bust ครึ่งตัว1:1 สวยงามมากครับถ้าเกิดใครอยากจะได้อุลตร้าแมนในสไตล์แบบนี้ทรงนี้เชยๆซื้อที่โตเกียวครับลองไปดูครับที่โตเกียวที่โตเกียวสเตชันก็จะมีอุลตร้าแมนที่เป็น shop นะครับจะมีขายอยู่จำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่นะฮะก็อันนี้เป็นตัวหนึ่งเป็นออมสินนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือ1:1ครับนี่คืออุลตร้าแมนให้เห็นเลยครับเป็นอุลตร้าแมนที่สวยมาก แต่ว่าตาที่อุลตร้าแมนแท้ๆเลยนะครับจะต้องตาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดรังผึ้งที่อยู่ตรงนี้แต่ในนี้มีไฟนะครับเชไม่ได้เปิดให้ดูถ้าดูจากด้านข้างครับดูจากสีลักษณ์เขาถือว่าเป็น1:1ที่สวยมาก นะครับก็จะเป็น ใส่ได้ครับเป็นผ้า จะเรียกเป็นไวนิลก็ได้นะฮะเป็นผ้าไวนิลก็ได้แล้วก็มีลายเซ็นของคุณอาสมโพธิอยู่ด้านข้าง สำหรับหัวตัวนี้ก็ เช่นเดียวกันครับเชยที่เราสั่งเพื่อนท่านหนึ่งครับที่อยู่ใน Facebook ทำขึ้นมาเป็นอุลตร้าแมนที่เป็น บล็อกที่เป็นวอลเปเปอร์แล้วก็มีปลั๊กไฟตากระพริบได้นะฮะในนี้คุณอาก็เซ็นให้บอกว่าโอเคก็เป็นที่ชื่นชมนะเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบอุลตร้าแมนในนี้ก็เขียนว่ามอบให้คุณเอที่ผมรักยิ่ง 8 เมษายน 2564 ครับ ทาโร่ โอ้โหสวยจริงๆทาโร่นี่ชอบมากที่เอมีถึง2หัวด้วยกันอยู่ด้านล่างนะฮะเราไม่โชว์กันตรงนั้นแล้วก็เซเว่นมี1:1อยู่ด้านหลังนะครับแต่ยกยากไม่เอามาโชว์เอาโชว์ตรงนี้ดีกว่านี่เป็นเซเว่นที่น่ารักมากๆนะครับเป็นเซเว่นแท้จากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ จะมีเสียงนะครับเป็นเสียงของอุลตร้าแมนเซเว่นด้วย ก็นี่คือภาพรวมๆครับของหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์ที่เชยเชย channel จะ แนะนำให้ดูว่าทั้งเรื่องราวต่างๆ มีไฮไลท์อย่างไร มียอดขายยังไง และที่สำคัญก็คือนี่คือของสะสมที่เราสามารถที่จะรำลึกได้ว่าในยุคสมัยหนึ่งเราเคยเป็นเด็กนะ เราเคยเป็นเด็กมาก่อนนะ แล้วเราก็โตขึ้นมา แล้วก็ชื่นชอบกับอุลตร้าแมนและหนุมาน ซึ่งเกิดเรื่องราวเหล่านี้ใครชื่นชอบอะไรสะสมแบบนั้นครับ เก็บแบบนั้นให้เยอะๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในคลิปนี้เชยเชย channel มีของมาแจกครับ ไม่เคยแจกมานานแล้วอยากจะแจกครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะ นี่ครับ ให้ดู เชยเชยมีอยู่กี่ชิ้นล่ะอ่ะเชยเชยมีอยู่ 3 ชิ้นครับ มี 3 ชิ้น มาจากทางคุณอาสมโพธิ์ แสงเดือนฉายให้มาเองเลยนะครับ 3 ชิ้นครับเชยเชยให้ไว้ใครอยากได้กดคอมเมนต์เข้ามาครับ แล้วก็ส่งที่อยู่เข้ามาเดี๋ยวเชยส่งไปให้ครับ ไม่คิดตังค์เลยสักบาทส่งให้กับแฟนคลับเลยที่อยากได้จริงๆครับ ยังไม่จบครับ มีหลายคนนะครับ ถามมาว่าแล้วเชยเชย Channel จะกลับไปพูดถึงท่าเตียนอีกครั้งไหมเชยเชย Channel บอกตรงนี้เลยนะครับ อยากจะฝากของแฟนคลับ ยักษ์ท่าเตียน ยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดโพเชยเชย Channel เร็วๆนี้เราจะไปที่วัดอรุณครับ และเราจะไปที่วัดพระเชตุพนด้วย จะไปถ่ายของจริงตรงนั้นเลยนะฮะให้เห็นเลยไปวัดส่วนสูงไปดูของจริงเลยว่า ปัจจุบันนี้จากที่เชยเชย Channel พูดถึงท่าเตียน 1 2 3 4 ว่ายักษ์วัดแจ้งอยู่ตรงนี้ ยักษ์วัดโพธิ์อยู่ที่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับ เราจะพาไปดูท่าเตียนในเร็วๆนี้ครับ ไปดูกันครับว่าเส้นทางเดินทางระหว่างวัดเป็นยังไงปัจจุบันหลังจากที่มีการบูรณะไปแล้ว ที่บอกว่าวัดพระเชตุพนตั้งแต่รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 3 มาถึง 4 แล้วเป็นยังไง โอ้แล้วยักษ์วัดแจ้งที่มีทศกัณฐ์วันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแล้วครับ ไปดูกันนะครับในคลิปเร็วๆนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเชยเชย Channel ครับ แถมท้ายครับ พิเศษสุดๆ จากที่บอกว่าใครอยากได้อุลตร้าแมนตัวเนี้ย ให้แจ้งเชยเชยมานะ ตามชิ้นที่เชยเชยแจ้งไว้เพิ่มให้เลยครับสำหรับคลิปนี้ เนื่องจากว่าเป็นคลิปของหนุมานพบ 7 ยอดมนุษย์เชยเชยมีเป็นนี้มาให้ครับ เป็นหน้ากากสมัยโบราณนะฮะเป็นทำใหม่มาอีกครั้งหนึ่งเป็นหน้ากากของหนุมานมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันครับ ใครอยากได้ขอมาครับ สีเหลืองมี 2 ชิ้น แล้วก็มีสีเขียวด้วย 1 ชิ้น สีขาว 2 ชิ้นครับ นี่ 2 ชิ้นนะ ใส่หน้าเป็นแบบนี้ครับ นี่หน้าเฉยๆหน้าใหญ่ๆนี่เนาะพอใส่มาปุ๊บ โอ้ สวัสดีข้าคือหนุมานชาญสมรหากใครอยากได้ข้าก็ขอมานะ มีทั้งหมด5 ชิ้นด้วยกัน โอ้มาขอมา ครับ แล้วเจอกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามในเชย Channel ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ